เคยสงสัยไหมครับว่าเงาะหนึ่งลูกเนี่ยมีขนทั้งหมดกี่เส้น สวัสดีครับพบกับผมสมาธิสั้น Channel นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการนับขนเงาะครับว่ามีทั้งหมดกี่เส้นนะครับ เงาะนะครับเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อมานานครับผมว่าใครหลายคนนะครับก็เคยลิ้มรสมันตั้งแต่เยาว์วัยนะครับผมก็คือหนึ่งในนั้นครับ ถูกใช้ตามเทศกาลมากมายครับเงาะกระป๋องครับตรุจงตรุษจีนนะครับโอ้โหนี่การทำบุญบ้านใหม่ครับบางคนก็เอาไปขึ้นบ้านให้เขานะครับซื้อเป็นกระป๋องไป ดูนะครับเงาะ สุกรซื้อมาใหม่ล่าสุดเลยครับไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับสะอาดแน่นอน เงาะครับ ขนดกๆเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นไงนะครับ ลูกเล็กมากครับไม่ใช่หน้ามันนะครับ
เรามาเริ่มกันเลย
เริ่มมาเลยดีกว่านะครับ ดึงครับ ว่า ไม่ออก
ไปแล้วหนึ่งเส้น อย่าลืมนะครับกดไลค์กดถูกใจให้เพจสมาธิสั้นด้วยนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วพี่ 3เส้นนะครับโอ้ my god ที่ไม่ค่อยออกว่ะท่านผู้ชมไม่ค่อยออกท่านผู้ชม3ละ4ละ ไว้5 6นะครับโอ้ย7ครับ ตกใจครับตกใจต้องมาที่หน้าท่านจะจูบแล้ว8นะครับ ออกมา9ครับท่านผู้ชม10ครับเป็นไงครับว่างไหมครับท่านผู้ชมไม่พวกผมมาว่างไหมครับไม่มีอะไรทำแล้วครับเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับอยากให้สงสัยอะไรหรืออยากให้พวกผมทำอะไรก็กรุณาครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับทุกคอมเมนต์ของคุณมีค่าสำหรับพวกผมเสมอครับ
เอา
42ครับ ครับไปแล้วครับ42เส้นเงาะเริ่มแหว่งแล้วครับ นะครับดูครับท่านผู้ชม
เงาะแรง
เงาะเริ่มขนเริ่มโหลนแล้วครับเหมือนโดนโคลนนะครับ42เส้นหายไป <laughs> ส่วนตัวครับไม่ชอบเลยครับเงาะเวลากินนะครับเราแบบมันจะมีแบบคือยังไงลูกเงาะใช่ไหมเวลากัดแล้วมันจะมีแบบเหมือนไม้อะฮะไม้ที่มันกินโดนดึงออกไปอะ ตามลูกมันอะมันจะแบบไม่อร่อย ผมไม่ชอบเลย43แล้วครับ
9 80 81 82 83 4 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94
89 190 190ครับ เลยครับเล็งนิดดีครับน่าจะสัก200กว่าๆนะครับเนี่ย ดูครับ 9 1 9 101แล้วเป็น192 193 193แล้ว 194
298 293 294 เมื่อกี้กูผิด295 296 297 298 299 300 อ้าว393 300 300 300 300
301ครับ เอาละครับท่านผู้ชมว้าย เป็นไงครับดูนะครับแทบจะเหลือเงาะเปล่าๆเพียวๆเลยนะครับ โอ้ย ไหนๆก็ไหนๆครับ เอาสักหน่อยครับ ไหนๆก็ไหนนะครับท่านผู้ชม กินเลยว่าครับ
เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราสรุปทูบไปแล้วเมื่อกี้นับไปหมดแล้ว เงาะเปรี้ยวมากเลยครับ ใกล้แล้วท่านผู้ชม เอาละครับ ทั้งหมดนะครับ308นะครับเรามาดูขนเงาะใกล้ๆเลยครับ เล่นกล้องด้วยอย่างเงี้ย ดูนะครับท่านผู้ชม เหมือนไหมครับท่านผู้ชม อันแน่ผมรู้นะคุณคิดอะไรอยู่อะ เอาละครับสรุปคร่าวๆนะครับเงาะที่ผมนับไปลูกเมื่อกี้นะครับมีขนประมาณคร่าวๆประมาณ308เส้นนะครับ เฉพาะลูกที่ผมนับนะครับแต่ลูกอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจครับอาจจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าครับก็เป็นไปได้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรกันต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับคลิปนี้พวกผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ